สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TikTok ทุกคนนะครับผมโค้ชจอห์น นันทวัฒน์สกุลครับอ่าก็อยากจะมา อ่าบอกกับทุกคนครับว่าวันนี้ในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของการทำช่องคลิป นะครับต่างๆนะครับในการปั้นช่องนะครับเพื่อที่จะเป็น ในหน้า TikTok หรือเพื่อที่จะเป็น TikTok Seller อะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งสำคัญเลยครับสิ่งสำคัญเลยนั่นก็คือครับการลงมือทำ นะครับการลงมือทำนะฮะ ไม่ใช่แค่ลงมือทำอย่างเดียวแต่มันจะต้องควบคู่กับการเรียนรู้ไปด้วย นะครับวันนี้เราอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเราอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์เราอยากจะเป็นนายหน้า TikTok เราอยากจะสร้างรายได้กับ TikTok เราอยากจะมีรายได้จากทุกช่องทางที่ TikTok เขาให้หรือช่องทางอื่นๆที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ วันนี้เราจำเป็นต้องเรียนรู้นะครับเรียนรู้เพื่อให้รู้จริงรู้ลึกแล้วก็นำไปลงมือทำด้วยการเอาออกไปฝึกฝนมันก็จะเจออ่าเขาเรียกว่าเจอกับประสบการณ์จริงนะครับเจอกับเหตุการณ์จริงๆแล้วเราก็นำเอาเหตุการณ์จริงที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยนะครับนำมาเป็นบทเรียนเพื่อที่จะปรับปรุงและพัฒนาตัวของเราเองดังนั้นนะครับไม่มีความสำเร็จใดนะครับที่ปราศจากการเรียนรู้ไม่มีความสำเร็จใดที่ปราศจากประสบการณ์ไม่มีความสำเร็จใดที่ปราศจากการลงมือทำนะครับแล้วการลงมือทำมันก็ต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างที่เราอยากจะเป็นนายหน้า TikTok เราอยากจะออกมาไลฟ์ถูกไหมนะครับเราอยากจะมี เอฟ ซี เยอะๆเราก็ต้องเริ่มต้นทำลงมือทำมันก่อนถ้าเราไลฟ์สดได้ เราก็ออกมาไลฟ์สดให้มันติดต่อกันสักสองอาทิตย์แล้วดูว่าแนวทางอ่ะสองอาทิตย์ที่เราลงมือทำไปน่ะมันมี feedback กลับมาอย่างไรนะครับมันมีอ่าอะไรบ้างที่เราจะต้องปรับปรุงไม่ใช่สักแต่ทำ นะครับสักแต่ทำไปเรื่อยๆมันก็จะเขาเรียกว่ามันก็จะไม่มี ไม่มีพัฒนาการในตัวของเราเองดังนั้นสิ่งที่เรานะครับจำเป็นจะต้องเรียนรู้จำเป็นที่จะต้องลงมือทำและจำเป็นที่จะต้องพัฒนาจริงๆนั่นก็คือประสบการณ์นะครับประสบการณ์จากบทเรียนนะครับเพื่อนำมาพัฒนาดังนั้นผมอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับที่กำลังต่อสู้นะครับกับอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ TikTok ไม่ว่าจะเป็น หลายๆคนที่ออกมาไลฟ์สอนนะครับก็อยากจะให้สอนแบบสอนแบบจริงใจอ่ะสอนแบบเป็นผู้ให้จริงๆแบบ บางคนมีการสอนแบบแอบแฝง บางคนมีการสอนแบบ เอ้ยต้องเข้าไปเรียนเสียคอร์สอะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่ผิดครับ มันก็คือช่องทางหนึ่งในช่องทางของการสร้างรายได้ของของแต่ละแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ มันก็คือการต่อยอด ดังนั้นนะครับ เรานี่แหละที่ที่รู้ตัวเราดีนะครับว่าถ้าเกิดเราจะเรียนรู้อะไรกับใคร เราเราจำเป็นต้องเรียนรู้จริง ๆ เราจำเป็นต้องทำมันจริง ๆ ศึกษามันจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นอ่าเครื่องมือออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นนายหน้า TikTok ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปการสร้างรายได้จากการไลฟ์นะครับ เราก็ต้องลงมือทำมันอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ อย่าสักแต่ว่าทำนะครับ มันอาจจะมีเหนื่อยบ้างนะครับ มีพักบ้าง แต่ถ้าเราทำไม่หยุดนะครับ แล้วเราใส่มันให้สุดนะ แล้วไปหยุดที่ความสำเร็จเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ